จอกมันเนียนหนึ่ง
นี่เนาะอันนี้ก็ โตเป่าบนเนาะเพิ่นเอามาส่งให้เมื่อวานนี่เนาะ เมื่อวานนี่ก็รอบค่ำๆเพิ่นมาก็สะดวกบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะแบตสะดวกหมดเมื่อวานนี่ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะว่ามาถ่ายมื้อนี้เนาะ ส่งใหม่ๆเลยเนาะงามงามเนาะพี่น้อง เอาสอดไว้อยู่ในหูบ่
เอาจัด
แก้วบริยางบัดนี้
ยัง
<laughs> คิดว่าหู้เลยได้น่ะ ย่างกระแตกคือกันได้เนี่ยกระแตกไว้คือกัน กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเมื่อสุขุสุขคนเนาะบ่ว่าพังลาวพังไทยและต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวงสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย มื้อนี้สะดวงก็อยู่ดินใหม่แม่สะดวงคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็เนาะโดย มื้อนี้ก็สะดวงพากันมาทำความสะอาด เฮือนซานเนาะพี่น้องเนาะ มื้อเช้านี้แม่สะดวงก็เพิ่นเอาเครื่องเอาของมาแต่เตาถ่านเนาะมาฮอดเอาถ้วยบวงเนาะแล้วก็ กระถางน้ำก้อนเนาะพี่น้องเนาะ โดย เอามาเพื่อเตรียมไว้ขึ้นบ้านใหม่ป่าอุบลเนาะจะหน่อยสะดวงกับสีล่างถ้วยไว้เนาะ ล้างไว้แล้วก็เอาขึ้นไว้อยู่เทิงเฮือนเนาะโดย เมื่อเช้านี้สะดวกมาสะดวกกับ ผู้สาดน้ำมันอยู่เทิงเนาะปูแล้วเลยเนาะพี่น้องเนาะ สะดวกปูแล้วแล้วสะดวกจึงได้เปิดคลิปเนาะโดย
อู้แล้วก็กระบวยบ่ะ ยอดยุค
ดอกไผ่ซูเลเซลกับทั้งบลอเพิ่นหากระติดให้แล้วเนาะ สองดอกเนาะ ดอกไผ่อันนี้ใส่ได้ทั้งไผ่ผ้าและก็ไผ่ซูลิเซลเนาะโดย
ยอดน้อยหนึ่ง
เพื่อนปะนางมามื้อนี้เพิ่นก็ขึ้นโครงหลังคาแล้วเนาะ คาดว่ามื้อแรงคือสิแล้วเพื่อนปะนางนี่เนาะโดยโครงหลังคา สบายดีแม่
สบายดี
โดย
ไปนำ เอาหลาน
นำมาลานมาแล้วบอก โอ้มื้อเช้านี่พากันขี่รถไถมาเนาะ สะดวกมาหอดก่อนเนาะยังบ่เห็นไผมาสะดวกรถกลับคืนไปนำซุเพิ่นอยู่เตาถ่านอีกเนาะมื้อเช้านี่เนาะ คิดว่าซุเพิ่นสิบ่มา
ซื้อเลขว่าสิถือเลข
ซื้อเลขว่าสิถือเลข โอ้ได้เขียนหน่อยไปขายอีก
เมื่อก็บ่อยู่ซื่อๆเนาะ
บ่อยู่ซื่อๆว่ะ
จับโคมลงทงลงหา
<laughs> ปลอดกับไปก้านบ่เมื่อคืนนี่
ไปตำลังอยู่เพิ่นก็ได้20,000
เจ้าก็ได้20,000เขียนน้อยบ่
เพิ่นก็ได้30
พอได้ซื้อน้ำก้อนน้ำแข็ง
เอ
มันฮ้อนและเขียดออกบ่
อตามห้องตัวนั้น ตัวหน้าเฮือนเท่าผิดเด้
มาพอได้ซื้อน้ำก้อน
เป็นตาจากไปก้านน้ำเด่นเนาะคือสีม่วน
กับตัวใหญ่ไว้นี่นะ พอลงไปตามหลังจุเพิ่นน่ะจุเพิ่นได้เครื่องถังแล้ว
หักย่านงูได้เฮาน่ะ
เออก็ระวังเอา
คันเห็นงูแล้วครับปุ๊บ
ใส่กระบอก
ขณะขี่รถจักรนี่เขาเห็นนำทางนะเขายังย่ออันว่าขออนุญาตนำนะพี่น้องย่อตีนขึ้นนะเห็นจักจักนะเห็นมันเล่นตั้นหน้ารถนำทางเลยนะ
เอาละ
ย่านมันมาสวบแข่ง
อันนั้นงูบ่มีพิษ
ฮะ
อ้าวว่าเรื่องงูพิษขึ้นเมื่อคืนนี่นะ
งูบ่
บอกว่าจะ
มองเฮือนจะแดงอ่ะดิ นึกว่าอันงาไม่ ลายแบบอัน โอ้ยสะพกหญ้านี่แหละน้อยกว่าหญ้าอีก มันบ่ไปไว้สะพกพิษนะ
อืม
พอ
มีผิดบ่มีผิดก็ย่านได้เฮานี่
เออแต่พวกมีพิษไว้
อืม
เออสำซ้ายหมวกนี่แหละ ละ
นิดหน่อย
ลายคากะลิพี่ยาว
โอ้ เขาจะเอิ้นงูอีหยังนะ
กระบา
งูกระบาบ่โอ้
ซ่า
สิเฮ็ดหยังอันนี้นะ
กอดดอกไฟ
เออ มัดกอดดอกไผ่ไว้ คือบ่เอาคนไปกอด
บ่เสือใจมัน
เฮ็ดคือปะนางแม่อย่ามันไปนั่งกอดอยู่หั่น
บ่ปานนั่นดื้อ
<laughs>
ยันท่อไปพี่
ยันดอกไฟเฮาก็ย่านดอกไผ่ไปเฮาก็ไปกอดไว้แล้ว
เออ หากตัวนี้ญาติแต่มันทอนหมวกมันแหละ เพราะมันสวมใส่ซื่อดิ
อืม เจ้าก็ยืดให้มันแน่เนี่ยได้เจ้าก็
เพราะว่าหมวกของเขาหันมันบ่ได้มีดอกไผ่ในหมวกคอน่ะเขามันสวมกวบ มันสิมีหัวแบบของเจ้านี่แหละ
อันนั้นโตเป็นไฟฟ้านะอันนี้มันผัด
เออรถไฟฟ้า
ไฟโซลาร์เซลล์กับไฟฟ้า
อันนี้ปัญหาย่านมันไปถึงหมัวทั้งนั้นมัน
ตัวนั้นมันเป็นแก้วเด้ น้องเฮียมอคอนะ
เดียวกันนี่แหละว่า
หึ
ยางตี
แก้ว
มันคือมาแตกใช่มันตกอ่ะ
มันแตกก็มี พอเห็นอยู่
บ่
แม่น
อันยางสิบ่นี่
ย่างอันนี้
ว่า
แม่น ย่าง เพราะว่าจับเบิ่งยังบ่ฮู้บ่
น้องว่าบ่ได้ขอเบิ่ง
<laughs> บ่เลยเนาะเลย
เดี๋ยวสิไปจอกมันเมียนน้อยนึง
นี่เนาะอันนี้ก็ โตเป่าบนเนาะเพิ่นเอามาส่งให้เมื่อวานนี่เนาะ เมื่อวานนี่ก็รอบค่ำๆเพิ่นมาก็สะดวกบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะแบตสะดวกหมดเมื่อวานนี่ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะว่ามาถ่ายมื้อนี้เนาะ ส่งใหม่ๆเลยเนาะงามงามเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากได้โต๊ะนะเพิ่นสั่งได้เด้อผู้มีเบอร์ไว้เนาะ ทางลุมโต๊ะ <laughs> ดู แม่สะดวกทำความสะอาด
ซื้อเลขเบอร์รถเขานี่ได้วานนี่ก็ดี ซื้อเหล็กฟ้านี่ก็เบอร์รถแล้วแหละ
มันออกเลขกันนะเมื่อคืนนี่
แม่กระเบื้อ
มันก็เบื่อ19จะว่าอยู่เมื่อวานนี่ แล้วก็ลายโตโพดจะว่าวานนี่
เนาะ
แมน
เขาก็ว่าอยู่เนาะ
แมน
เขาก็มักเต้า
ทำความสะอาดแล้วกะ งามเลยเด้บัดนี้
บุมักตัวประกอบ
อันนี้ก็ไม้ทางบอลอดเพิ่นทาสีให้เมื่อวานนี่พอดีสีสื่อมาอัน ปองสุดท้ายเหลือหน่อยหนึ่งเนาะบอลอดเนาะ ปองหนึ่งถ้าได้5 มัดเนาะไม้ละแนงนี่5 มัดกะ50โตเนาะ มัดหนึ่งมี10โตเพิ่นว่า มื้อนี้สร้างเฮาก็บ่ได้มาเฮ็ดเวียกเนาะเพิ่นพักบ่มีรถมามื้อนี้ ทางนี้ก็ยังบ่ได้กู้ไว้เนาะมื้อแล้วสะดวกสิกู้ไว้เนาะ กู้ไม้ไว้มันแห้งแล้วแล้ว
มันแห้งเลยจะกู้เขามาไว้อยู่พี่
จักหน่อยจะกู้
กู้เขามาไว้อยู่พี่
เดี๋ยวสะดวกสิพาขึ้นเบิ่งท้องเฮือนเนาะสะดวงปูสาดน้ำมันแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ผู้ใดเนาะอยู่ตูบอันนั้นเนาะเฮ็ดหยังอยู่เด้ คือบ่ปากบ่เว้าแน่เด้ สบายดีปะนาง
โอ้ยสบายดีซักผ้าอยู่
ซักผ้าอยู่บ่คือลี่ซักแท้น่ะ
ผ้ามาซักได้หนิ
<laughs> ผากแน่ ผากแน่จากโต หับอยู่บ่
นุ่งจนหมดโตเลย
<laughs> นุ่งจนหมดโตแล้วเพิ่นว่า เดี๋ยวบ่หลอดแล้วสิกอดอันนี้ไว้แล้วย่ามันไป ปะนาง
กอดเด้อ
กอดดอกไผ่ไว้เพิ่นว่าย่ามันไป
อะไรก็กอดไว้ที่กลัวคอยจับมัน <laughs> ที่กลัว
เจ้าอะไร
คอยก็ยังจับห่อไว้บนมือเนาะ เจ้าก็กอดเจ้าไว้
ไปจับพ่อหมดมือ เก่ง
ได้เยอะๆอยู่เด้อ
แสดงว่าฝึกงานมาเรียบร้อยเลยเนาะ
งานนี้งานตัวนี้งานโตก่อน
เมื่อกี้นี่สะดวกพากันหามันออกกับแม่เนาะ หามบานประตู ทั้งเทิงนี่เฮาก็เอาพลอยขึ้นมาปัดแล้วเนาะ อันนี้ก็ อันนั้นแล้วเมื่อกี้นี่เนาะปูแล้วเมื่อกี้นี่ ไว้เครื่อง เดี๋ยวเฮาล้างถ้วยล้างหยังแล้วเฮาก็จะเอาขึ้นมาไว้อยู่นี่เนาะ จนฮอดมือขึ้นเฮือนเฮาจังสิได้เอาลงไปเนาะเตรียมเครื่องไว้
เป็นจักแนวเป็นจักอย่าง
ซื้อผ้าปูน้ำมันมากับพอดีเป๊ะเลยเนาะ เฉพาะแต่ทางในเนาะ
เจ้าเฮียนก่อสร้างมาจะสิฮู้หมด รายละเอียด อย่าแล้วตัวซ้ำเท่า
นั่นเรามีปัญญานะก็มันจริงๆไปหาถามเขา
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันสิฮักนะ อย่ามาอย่ามาอย่ามาอย่า
อาทิตย์หน้าเจ้าว่าได้ขึ้นเฮือนปะนางบ่จักนี่ อาทิตย์หน้าเจ้าว่าได้ขึ้นเฮือนเจ้าบ่จัก <laughs>
สางนอนอีกมือแรกมืออื่นก็มุ่งเลย
แม่นอยู่ <laughs>
โอ้ยเราบ่ได้นอน
เราเห็นเมื่อคืนบ่
โอ้ย
<laughs>
คืนนี้ยังบ่ได้นอน
หมุดครบตีนแล้วได้แม่ว่า
บ้านไกลเรา
เงียบเงียบเนาะยามกลางเว้นมา อยู่แถวเฮือนน้องทงใกล้ๆเฮือนน้องทงนะเพิ่นก็เฮ็ดเฮือนแล้วเนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่เห็นสร้างมาเนาะ
เดียว ถึงเวลาเยอะ พอเหตุถึงเวลา บ่ได้กินแป๊บซี่
เอาสอดไว้อยู่ในหูบ่
เอาดัด
แก้วบ่หรือยางบัดนี้
ยัง
<laughs> คิดว่าหู้เลยได้น่ะ ย่างกระแตกคือกันได้เนี่ยกระแตกไว้คือกัน โอเคเนาะบัดนี้เฮาก็สิมอบโต๊ะหินให้ป้าอุบลเนาะขอบบุญขอบคุณแม่วิแม่ซี่ทีมงานทุกคนอยู่ฝั่งไทยเนาะ กะผู้เก่าที่เคยช่วยเหลือแม่มาเนาะโดย
ขอขอบบุญขอบคุณแม่วิแม่ซีทีมงาน ฝั่งไทยทุกคนขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อผู้ที่ซื้อโต๊ะหินมาให้ลูกให้เต้าก็ได้ขอให้เป็นห่มโพห่มไฟให้ลูกให้หลานต่อไป สา
โดย
ธุ
โดยเนาะบัดนี้เฮาก็มอบโต๊ะหินให้ป้าอุบลแล้วโอ้ผู้ใดผู้ใดมาเนาะบัดนี้เนาะ
สาธุ โอ้ยหันกล้องมาอายดิ
สบายดี
สบายดี
สิไปไสนี่น่ะ
ว่ายมาเบิ่งเลยเนาะว่าเฮ็ดหยังวะ
ลองเบิ่งดูนั่ง
อ๋อบ่ได้ของหลินสินใหม่เนาะ
หับ
แม่
สินใหญ่กว่าเก่าอีกแล้ว
น้ำหนักได้อยู่บ่ลองเบิ่งดู
ฮักบ่จัก
บ่ฮักด
<laughs>
เขาหากันมาแต่ตลาด
สร้างเพิ่นก็เฮ็ดทุนทานดีอยู่ได้
โอ้ไปซื้อหยังเมื่อกี้นี่คือว่าเห็นมาลุงพุงพัวอยู่
บ่นอนตั้งแต่ได้เงินมาบ่เคยซื้อบ่นอนใหม่จ้าเถื่อมีแต่ห้องอีเม อันนี้เอาเงินเดือนตัวเองซื้อ
<laughs> แม่นว่ะ โอ
โห้พากันนอนหลินซอยน้อง
มันได้เงินเดือนน่ะเนาะ
เอ้า แม่เขาว่าอัน สาวหล่าอ้วนสิอันขึ้นเฮือนใหม่บ่วะซื้ออัน หยัง
บ่นอน
ซื้อบ่นอนไหม
วันอยู่อันน่ะบ่นอนว่ะ
สีชมพูอ่องตองเลย
เอ๊ะ
แม่นบ่เขาบ่ได้เห็นเจ้ากาย
ยันว่าสิขึ้นเฮือนไม่เฒ่าซั่นดอกวะ
บ่
คิดว่าก่อแล้วบ่
ยังไปสั่งมัน ปูนแล้วก็บล็อกแล้วก็เหล็ก
เออ
ไปก่อให้ก่อเอง
พอเฒ่าแล้วก็
ก็เอง
เก่งแท้ก่อเองอีก
เฮ็ดไปทีละน้อย
แม่น
บ่เฒ่าบ่ก่อ
แม่น
เฮ็ดทำหาเงินได้เนาะ
อัน ข้างนอกอ่ะเป็นของเอื้อยเป็นของร้านเฮา
อืม
ข้างในอ่ะเป็นของเฮา
ดิน ในเฮือนบ่หรือว่าดินเดียว
ทางดินนั่นแหละดินหักแบ่งครึ่งได้มันเป็นตอนละแสนเด้เ
แม่นเครื่อง
อืม
ขาผ่อนมันแล้ว
เออ
และเขาแบ่งให้หัน เอาผ่อนให้พอให้นี่อันเด้
เออ
ก็แบ่งเอา
เลยเฮ็ดเฮือนนี่เฮ็ดไปได้คือว่าแบบคนละครึ่ง
คนละครึ่ง
ทั้งในทั้งนอกนะ
เอากระข้างยงเขาข้างยงเขาเนาะเขาก็ยังงงจักละวันไปได้ของเรา
แต่เธอก็ยังบ่เข้าใจเพิ่นเว้า
สลากก็ยังบ่เข้าใจเราว่าคนละครึ่ง
แต่ว่า เฮ็ดเฮือนหลังเดียวแต่คนละครึ่งบ่
แล้วก็ แล้วก็
บ่
หะตัวทางหน้า
เฮ็ดคนละฝั่ง
เฮือนน่ะเป็นของอันสุขอย
เด้ทางหน้า
แต่ทางดินทางเราที่ว่าบ่เป็นเฮือนน่ะเป็นของร้าน
เออ
เฮ็ดไผเฮ็ดมันบ่เฮือนทางน่ะ
แม่นเลยเอ้ย
เฮ็ดแบบว่าเฮ็ดพอดีลงเฮือนแบบนี้น่ะโอ้
ผู้ที่สำเฮือนไปเฮือนมัน
แม่น
ร้านมาตั้งอีกน่ะตั้งหลังหนึงอีกต่างหาก
เขา
คะแนนเขาสิได้
แบบนี้
ตั้งทางหน้า
มาตั้งกว่าเขาอ่ะ
เขามาตั้งเขาก็ตั้งทางหน้า
ลูกอยู่ผู้เขามีหาคนเลยนะ
โอ้อยู่ไทย
เป็นคนไทย ตั้งรับหลักฐานอยู่พุ่นเลยเขาอ่ะ
เออ
เพราะว่าก็เป็นของสุเจ้าลูกหลานอยู่แถวนี้เลย
เนี่ย ขนาดมากอ่ะ
ผู้บ่มีก็อยู่เนาะ
มา ถ้าอยู่บอกคันเป็นแบบให้บอกเขาอย่างผ่อนยอมผ่อนนะเพราะว่า ร้านเขาเป็นคนแบบนี้เนาะ เราถ้าสมมติว่า เขาเป็นในนาเท้านาบ่าวเนาะ
อืม
เราอะใหญ่แล้วต้องหาเงินเอง
อืม อืม
ดินเงินสมมติว่าเขาซื้อก็ ให้แต่เขาไปเท้าอยู่แบบนี้นะ
เออ
เพราะว่าสุภาพกันใหญ่แล้วนะผัวก็มีลูกก็มีแหละความหมายแบบนั้นเขาอะค่ะ
อ่า
ซิมให้เขาเลี้ยงอย่างนี้นะ เขาก็ต้องผ่อนเอาเขา
แม่นความเพิ่นนะ บางทีมื้อหน้าเฮามีเงินมีหยังเฮาก็โยนเอาเป็นของเฮาก็ได้เด้
แม่น เฮาแบบเนาะลูกต้องร้อยคนเลย ดีกว่ารักให้ม่วนรอร้านกะ
เออ
เขาว่ามันก็ถึงแล้วไงแล้วคันว่า เห็นยังเองบ่ได้ก็ ง่ายๆคือว่าไปตายซะ
อ่ะ
นะเขา
แม่น
ว่า
บัดใหญ่กับผู้หาบ่ได้ก็มีเฮ้ยเว้า
โดยนะวันนี้สะดวกก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้นะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
บ่ก็เขาก็เอาตลอดมาเลยเนาะ
แม่นคันเฮาอยู่พุ่นน่ะเนาะ
ก็สะดวกก็สิขอโตวไปล้างถ้วยก่อนเนาะ
เฮาอยู่พี่
ปัญหาบ่ฮู้
จะหน่อยสะดวกก็สิ
มัน
หลาย
พาแม่ไปตลาดเนาะไปซื้อหม้อหนึ่งหวดอีหยังมาไว้เตรียมขึ้นบ้านใหม่เนาะโดยก่อนอื่นก็ต้องขอ
เอาเมื่อได้ขึ้นเฮือนจ้ะ
ขอบคุญขอบคุณแม่วีแม่ซี่ทีมงานทุกคนอยู่ฝั่งไทยเนาะที่ช่วยเหลือแม่สะดวกขอให้แม่มีแต่ความสุขกายสบายใจเนาะหายจากพยาธิโรคาไว้ๆเด้อแม่เด้อเนาะโดย
ยังบ่ได้ไปหาฮอดมื้อใด กะเกียมไว้ซื่อๆ หาสิไปหาลูกอยู่
วันนี้สะดวกสิจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี สบายดี
สบายด
โดย
ี